สบายดีป่าลุงพ่อพ่อก็ส่งน้องมอสคือเก่าป่าลุง น้องเยี่ยมไปตากล้องให้น้องมอสป่าลุง น้องมอสบริมานำ น้องมอสก็เลยให้น้องเยี่ยมไปตากล้องให้ป่าลุงไง น้องบี้ตัวแสบอ้าวลุกขึ้นลุกขึ้น ลุก โอ้ยปะลุงเลย
แม่เพียว
<laughs> เอาอีแม่ไปใส่บ่จ้ะ อีแม่แล้วก็ขอไปหาหน่อไม้อีเด้
น้องมี
ลุก ลุกลุกแก้วนะ หาหน่อไม้ปะลุง ซ่องน้องมอสอันนี้ปะลุงเลย ฮะ ไปหาหน่อยไปบ้านแล้วปะลุงเลย ทำไมไผ่ปลาเนี่ยพ่อแกล้งเหรอคุณวะ อืดแห้งปะลุง ฮอดมีฮอดดอกไม้ พอยามแรกมันหน่อไม้อันไผ่ป่าบ่มีดอกปะลุงเอ้ย นอกจากหาหน่อยไผ่บ้านหน่อยไผ่บ้านน่ะพอเห็นอยู่
เบิ่งก้อนก็ค่อยเอา
ไปไปหาเบิ่ง เหียงขาแข็งเงี้ยแต่ปะลุงเอ้ย ตานะแท้ สังเกตมันก้อนไม้แล้วปะลุงเอ้ยบริกินคักๆแซ่บ เห็นยังก่อนนะ เห็นยังจ้ะนะ แซ่บปะลุงเอ้ย ดื้อขนาดเลย ปุบนี่ปับนั่น บุรีบุรีอยู่ซื่อๆ ของเยี่ยมก็หากัน มาทำไมเนี่ยปะลุง เพราะว่า พ่อน่ะก็ไปมาหาอยากเรียกอ๋อเห็นแล้วปะลุงเอ้ย หน่อไม้ แหนงหนึ่ง นี่ปะลุง แหนงหนึ่งปะลุง งามขนาดเออซึ่งซึ่งข้างกันแหนงหนึ่งปะลุง อ้าวยิงก็สองตำแหน่งแม่มาก้อนพี่แม่ สองตำแหน่ง
ก้อยก่อน ค่อยเอา
นี่แน่นี่นี่ก็อีต้องเชิงหูปลาลุง
แม่แม่
มันก็อย่าเกิมเหลือพลาดบริษัทประคมก็ขอโทษขออภัยหลายๆปลาลุงเลย
แม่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 
อ่าจะไปเห็ดยังก่อนน้องบี้ แซ่บ
เฮ็ดนะ
ตัวแซ่บจอมป่วน เห็ดยังก่อนนะ
เฮ็ด ข่อยเฮ็ดกินนะ
มาเกาะมาเกาะยาย เห็นว่านั่นน่ะนะ โอ้ข่อยไปคือข่อยคือเพิ่นเห็นซะ อ๋อมันเหลือม ไอแสบ
บ่เคย บ่เคยเอา
มึงเนี่ยค่ะปลาลุงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็เอาหักลงมา
โอ้เอาบ่
ต่ำๆก็เอาซองแนงอยู่เทิงเลย
กลับสบายดีพี่น้อง
จับ
ซองน้องมอดปลาลุง
จับ จับไปเนาะ
แม่น้องเยี่ยม น้องบี้สบายดีปลาลุงไว้ไว้
น้องมีใช้ปลาลูกนะลูก
จับจับไปเนาะ
เอ้ยสบายดีปลาลุง ว่าไหม
เจอจะปลาลูกนะวะ
ไปไปยืน
เออ
บ้าไปไปยืน
แมน
ฝากซ่องปะเกาะ
เนี่ยปลาลุงแล้วไหม
มันดำเออ
เอ
เออฝากติดตามช่องน้องเยี่ยมหน่อยเด้อ
อ ต้องไอ้มดได้ค่ะ
แม่แม่
ก็ได้ไหมเลยปะลุงเอ้ย
โดดดูมา มันไม่ใช่แบบ
มันตกลงมาแล้วปะลุงนี่ยายมาเกาะข้างพี่ยาย ต้นนั้นนะนี่มาเกาะข้างพี่ อ่ะ
ก็ก็ต้องเกาะอาชีพลุงพี่น้องเพื่ออาบ้องเพิ่น
แมน
อาศัยบ้องเพิ่น
เอาใส่บอง สิได้ไปหาหน่อยแฟนไปบ้านแล้วว่าซั่น
มาตื่น
มาตื่มกัน
แต่ละ
สลับหัวแกง
กุ้งตำ
แกงแล้ว
ทัดตำใน
ไอ้แสบน้อย
ยุง
แสบปะลุงเอ้ย
นู่นไงเนาะ
แม่นยุ่งลาย
เข้าไปเนาะ
ไปซ้าย
เข้าไปไปหากินเนาะ
ไปหาเฮ็ด
ฮะ
อาเทนเพิ่นมาข้าวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อาเทน
เมื่อ
เพิ่นมาตอนไหน
เมื่อนฮะ ว่าอามันนี่จะเป็นหยัง
เออตอนนั้นนะ
ไปปัวอยู่ถ้ำอยู่ มันมันสูงน้องแต่
เออเรามาแล้ว คือเจวาน แม่ไอ้ตาน่ะก็มาอีกแล้ว
เหนื่อย
ได้แล้วพอลุงเอ้ย แนงก็ได้เด้ออกมาแล้วเดี๋ยวส่ง
แรงสำเนียงพอดีกินแซ่บ
มาเนี่ยมาใหม่ดู
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยยายจับจับ
เงี้ยเขาเจ็บ เงี้ยเขา เจ็บเงี้ยเงี้ย เงี้ยไปแบบ
เสียบเอ้ยเจ็บ
ไม่
โดย
ไม่
ฮะเอาเขาเอาต้องหาสามสี่นาทีจะได้จะได้หลุดนี่แล้ว
ปอกน้ำใหม่ปลุงเลย บอก
เขาก่อนมันตั้มน้องมีเฮ็ด
อย่าเห็ดด้วย มันสิหัก
เฮาเจ๊
จะแกบ่เป็น
เจ๊ได้
จะแกบ่เป็น
เจ๊ได้
ที่แต่คอยผู้เดียวเลยแกเป็น บอกเป็น
บอกเป็น
เบิ่งเบิ่ง
อยากกันปอกกำลังบี
คอยบอก
อืม
จะเห็ดบ่เป็นเอาเจ้าดิเอาเอาไปลูก
สัญญาณกับบ่มีปะลงเลยลงคลิปก็บ่ได้เอ็นอยู่ป่าเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณ
ไป ไป โอ้ยยงแกะ
ยุงกินนะสิน้องมีจะแห่นยังก่อนนะมันไม่น้ำกินนั่นน่ะนะ
มา
ถือเอาเสียนน่ะ ใส่เซมอยู่ใส่นั่นแหละเซมนาตีนอยู่นะ
หมดแล้วกัน
เบิดแล้วครับ ไปย่าง โอ้ยดังวีบอกว่านักป่าลุง โอ้ยเจ้านะ
ลาย
คือบอกว่านะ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 กำลังมันถือซอยกัน ไปไปไปย่างย่างเขาสิถือเองดอก ก็หาไปเรื่อยๆแต่ว่าเจ้าคืออยากเมื่อไว้อีแท้ ต่อไปนำกันป่าลุง เสียบน้อยเพิ่นว่าเมื่อละบ่ว่าซั่น สงสัยบอกคนสงสัยเพิ่นอยากเมื่อแล้วนะเสียบน้อยละปะลุงเอ้ย
เอาไปด้วยด้วย
เมื่อละบ่โลด อืมอืมตอนเอามาอีกแล้วปะลุง แห้งคักแท้ อืม สองมึงเออเฮ็ดอยู่ทางในปะลุงเงินแดงหนึ่ง ยายมาเอานี่ยาย นั่นน่ะสองสำแนงอยู่ทางในนะ อยู่ในปะลุงเลย หูทั้งที่สิเป็นหวยปะลุงเลย ว่าหาอยู่แคมหวย เป็นหวยทางนั้นก็ได้ ทางเยี่ยวสิมาหาขวดเกล็ดทรายตอนนั้นปะลุงเลย อยู่ทางฝั่งของพุ่นก็สิเป็น มันเป็นปากห้องปะลุงกันนี่นะ เออ อีหยัง ว่าน่าได้ หืม
คนเดี๋ยวไปบ้านนา เดี๋ยวไปบ้านนาบ่
เจ้าคิด เจ้าคิดฮอดอาเทนอยู่บ่
พ่อเอาเห็น
คิดฮอด
เออ
โอ้ยคือเพิ่นไปหาน่ะ อันเมื่อวานนี่เอาสินถามอยู่ แสบน้อยไปจากว่าน้ำบ่ฉัน อยากมาแล้ว แต่บ่อยเพิ่นไปน้ำปลาลุงเลย เห็นปลาลุงแนงหนึ่งอยู่ทางในพอปลาลุง ยายทั้งลมเห็นอยู่บ่ เห็นอีกแล้วแนงหนึ่งเลยนี่ แนงไม่ใหญ่ไปได้ปลาลุงเลย น้องบี้ มาพี่มาพี่ เสาะเบิ่งปลาลุงเถื่อนั้น ตาสิบได้เลยปะลุงเลย หมูมีมันแห้งไปย่างไปย่าง
นั่งวะ
โอ้ยยุ่งหลาย โอ้ยเจ้านะ
คุณยงปะ
ขึ้นไปยังเทิงหรือเปล่าฮะ
คุณ
มาพี่
คุณคุณได้คุณได้ช่วยเกียรติ
คืนไปโค้ยเขียดนะคืนรอไปคืนไปหาโค้ยเขียดปะลุงเลย น้องวีบอกว่า อืม แยงมาใหม่กับลุงของลุงมีสัก <laughs> มาเด้อดองบี้เอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เยี่ยมสิไปหากระไม้ไปลงไง ได้ซองแนงปลาลุงหน่อแมงแนงหน่อไม้ได้ซองแนง แนงมาใหญ่เป็นไรอ่ะน้องบี้เอา เด้อนี่เด้อ
แจ้งกัน
พอดีแกงมาค่ะ
ห้ามคักแล้วบ่ มันสิบาดมือเจ้าได้ยินบอก
สอบเลยปลาลุงเลย
เนี่ยบ่ได้เก็บแล้วมีแห้งง่ายเจ้า
เอา ฮอดดิสิลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่อง
ฝากซ่องไงลูก
น้องมอสด้วยเด้อปะลุง
ฝากซ่องไง
พบกันคลิปหน้า
สบายด
สบายีดีน้องบี้บ๊ายบาย
ฝากซ่องก่อน
ฝากส่องบายดี
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีปะลุง
ไปไปยุ่ง
บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบายเพื่อนแน่บ๊ายบาย อืมไปแล้วปะลุง